สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีจ้ะ
วันนี้เราสองคนพี่น้องก็จะมากินตำกุ้งสดแทนเหมือนอลังการมากเลย น้องก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนาะแล้วก็อยากกินเรียมเลยจัดให้เลยหนึ่งกิโลเลยวันเนี้ย
แทน
เด็ดๆจ้า
ขอบคุณนะจ๊ะ จุ๊บหน่อย
รักกันดี พอรับหลังก็จะตบให้หน่อยนะ น้ำปลาร้าบอกเลย
มาเลย
เด็ด มาจ้ามาแซ่บๆกับเรียมกันเลยจ้า
เป่าทำไมติดพี่เหลี่ยมแล้วติวอะ
หืม มาเรามาจับกุ้งโชว์เขากัน
อืม อร่อยมากอ่ะ
อย่าบังหน้าติวเออ เชะพอ มีขนมจีนแล้วก็ผักกาดสลัดสองอย่างจ้ะของหมดตู้เลย ช่วงกักตัว
ใช่
กลิ่นมะนาวคือดีมากหอมเนาะ
อืม
ขนมจีนเหนียวนุ่ม
อืม
ถ้ามีสตอนะกับหนมแอร์นะนะชาอมอะแต่ตอนนี้มันไม่มีค่ะ
ทำได้ไงเนี่ยอร่อยจัง
ยูบนอยากกินหลายรอบแล้วไง มากี่รอบก็ไม่ได้กินได้กิน กินเยอะๆ
เผ็ดปะ
เหมาให้
อืม
ถ้าไปซื้อกินนะไม่ต้องพูดถึง
อืม
เยอะมากอืมแพงเขาเผ็ด
เนื้อกุ้งหวานหวาน
มะเขือ
อืม ตัวใหญ่มากอะ
ใหญ่
สักไป
ได้ปะ ตำกุ้ง หนึ่งกิโลมีทั้งหมดสี่สิบตัว
นับบ่
อืมพี่เบียร์นับ กินหลายคนอร่อย ไม่ใช่กินจานเนาะ
เผ็ดอร่อย อืม
แซ่บ โอ้ยเผ็ดจริงๆด้วย
อืม อร่อยมากเลย อืม
เส้นขนมจีนพี่ลวกเยอะ
เหนียวเนาะ
อืม
อืม
เผ็ดอะ พริกแค่เท่าไหร่เองอะ กำมือนึง
เยอะนะ
เอารสจัดอะทำไมรสไม่ค่อยจัดไม่อร่อย
อืม
นี่ อือฮึ
อืม
แบบมา
ชอบ
เผ็ดอะ
อืม
แต่อร่อยมากเลย
อืม
ต้องเผ็ดๆอย่างนี้แหละแบบ
จี๊ดจ๊าด
ไล่ ไล่โควิดใครเป็นโควิดนะตามกินเลยใครเป็นโควิดเขาก็คงไม่มีเวลาได้มากินหรอกเนาะ
โหโคตรเหนียวว่ะเส้นอะ
อร่อย เส้น ซื้อมาจากแมคโครอะ
โอ้ โหยน้ำตาจะไหลแล้วอะ ดูดิ แซ่บ
อากาศร้อนๆกินอะ ชื่นใจ
อืม กินได้อร่อยเนาะ
อืม อย่าร้องไห้ ก็พอดีคำนะ
อืมเต็มเต็มเลย
จะช็อก
อืม
อ๋อ ฟิน
อืม โอ้ย เผ็ด ดูปากเลย
ปากเผ็ดปากเบิร์นค่ะ
อืม ร้านตำเผ็ดปากเบิร์น
อือหือ นัวนัวน้ำปลาร้า
มาอีกพักหนึ่ง
ดูสีพริกดิ
อืม
ฉ่ำมากเลยนะให้บอกให้
อืม
ฮะ เผ็ดอะเออ เผ็ดจะจะร้องไห้แล้วอะ ขอโทษค่ะ
เลย
แม่มันเผ็ด อุ๊ยเหมือนทรมานอะ ตอนแรกก็ลุยๆได้หน่อยเนาะ
อืม
ตอนนี้รู้สึกแบบ
จะตายละ
เราจะขาด ไม่คิดว่าพริกจะเผ็ดขนาดนี้ อืม อืม ซี้ดกันมากเลย ใส่หมดถุงเลยพริกอะ พริกยี่สิบบาทใส่หมดเลย
อืม
กลัวมันไม่สมดุลไงหนึ่งโลอะ โอ้โหทุกคนคะแล้วบอกได้คำเดียวคือแบบ อร่อยจริงๆเผ็ดขนลุกขนพองขนชังหมดเลย เป็นไงบ้าง
อร่อยจนน้ำตาไหล
กินเยอะน่ะหมดเกือบ
จะหมดแล้ว
ก็หมดกิโลแล้ว เออ ข้าวคำน้ำกลืนเลยข้าวหนมจีนนะ
อืม
อร่อยจริงๆแบบ สีอะนัวนัว เฮ้ยเหมือนจะช็อกอะ <laughs> เหมือนจะช็อกไงไม่รู้ พอไหม นะไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว เผ็ด
อันนี้ เดี๋ยวเผ็ดแล้วค่อย ว่ากันใหม่ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ของเรียมสองคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป
ต่อไป
ใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะกินอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า <laughs>